เดี๋ยว นี่คุณช่วยตอบผมก่อนได้ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่คิดว่าคุณจะกลับมาเร็วแบบนี้อ่ะ
ผมถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ งั้นผมฝากคุณดูแลโปรเจกต์นี้ให้ดีด้วยนะครับคุณอัพ ผมอยากให้งานมันออกมาดีที่สุดอะ
ได้ครับบอส เดี๋ยวยังไงผมจะประสานงานให้โปรเจกต์เนี้ยออกมาดีที่สุดนะครับ
ดีมากเลยครับ คุณก็ทำตามลำดับขั้นตอนได้เลยนะครับ เอ๊ะ เหมือนผมจะลืมโทรศัพท์ไว้ในออฟฟิศอะ งั้นคุณไปรอผมที่รถเลยนะครับ
ได้ครับบอส
นี่คุณมาทำอะไรที่โต๊ะผมเนี่ย
ฉันฉันฉันมาทำความสะอาดนะคะ
งั้นเหรอ แต่ผมเห็นว่าทุกอย่างมันก็ยังรกเหมือนเดิมเลยนะ งั้นก็ฝากคุณหน่อยแล้วกัน
ได้ค่ะเจ้านาย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับบอส
คุณอัพ ผมสงสัยเรื่องแม่บ้านที่เพิ่งเข้ามาทำงานอะ ยังไงคุณช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยนะ เพราะผมคิดว่าเหมือนเขาจะมีแผนการที่จะทำอะไรบางอย่างอะ เออ แต่ช่างเหอะ บ่ายสามอะคุณช่วยมาหาผมที่ออฟฟิศหน่อยนะ
ได้ครับบอส
โอเค ผมต้องคุยกับคุณเรื่องโปรเจกต์ที่กำลังมีปัญหาตอนนี้อะครับ ตอนเนี้ยเราต้องเร่งแก้ปัญหาให้ไวที่สุด
คือบอสครับ ตอนเนี้ยผมกำลังปรึกษากับทีมงานอยู่ แต่ว่าโปรเจกต์เนี้ยมันมีข้อมูลไม่เพียงพอครับ ผมต้องใช้เวลาหน่อย
ยังไงก็รีบๆหน่อยนะครับ ผมไม่อยากให้พลาด ถ้างั้นเราไปดูหน้างานกันเลยดีกว่าครับ
ครับบอส เชิญครับ
แล้วนี่ เดี๋ยวผมจะออกไปดูงานข้างนอกอะยังไงผมฝากคุณทำความสะอาดห้องทำงานผมด้วยนะ
ได้ค่ะเจ้านาย
บอสครับ วันนี้โชคดีมากเลยครับ ที่เราหาข้อมูลมาได้ แล้วก็โปรเจกต์เนี้ยผ่านไปได้ด้วยดี แถมยังมีคนชมอีกด้วย
ทำดีมากเลยนะครับคุณอัพ
แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาประชุมแล้วนะครับ
น้ำมาแล้วค่ะ
อืมคุณดาวนี่เดี๋ยวคุณช่วยทำความสะอาดห้องผมหน่อยนะครับส่วนเรื่องอาหารอ่ะก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ
ได้ค่ะเจ้านาย
เชิญครับบอส
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะลูก ทำงานเหนื่อยไหม แม่ดีใจด้วยนะที่ลูกมีงานดีๆทำน่ะ
ก็เป็นเพราะแม่ไงคะที่ทำให้หนูมีวันนี้อ่ะหนูอยากให้แม่รู้ไว้นะคะว่าแม่สอนหนูมาดีหนูก็เลยได้งานทำดีๆนะคะ
แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ลูกตั้งใจของลูกเอง กินข้าวหรือยังแล้วลูก
แม่เรื่องกับข้าวไม่ต้องห่วงเลยนะคะมีงานทำดีๆอาหารดีก็ต้องตามมาค่ะแม่ดูนี่นะ นี่
น่ากินทั้งนั้นเลยนะลูก ลูกได้อยู่ดีกินดี แม่ก็ดีใจแล้ว แม่จะได้ไปแบบไม่ต้องห่วงอะไรไงลูก
แม่ แม่อย่าพูดแบบนั้นสิคะ แม่อยู่กับหนูก่อนนะ หนูจะพาแม่ไปกินอาหารหรูๆแบบนี้ไง
จ้าลูก ขอบใจนะจ๊ะ อย่าหักโหมมากนะลูกนะ แม่รักหนูนะ
หนูก็รักแม่นะคะ
เดี๋ยว นี่คุณช่วยตอบผมก่อนได้ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
ฉันขอโทษนะคะฉันไม่คิดว่าคุณจะกลับมาเร็วแบบนี้อ่ะ
ผมถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
ฉันขอโทษนะคะฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
นี่คุณไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม งั้นส่งชุดทำงานของคุณมา
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้อ่ะ คือแม่ฉันป่วยติดเตียงอยู่อะค่ะ ฉันไม่อยากให้เขาเป็นห่วงอะแต่ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะคะ เจ้านายอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันต้องหาเงินไปจ่ายค่ารักษาแม่ค่ะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะขอร้องเถอะนะคะ
ผมเสียใจด้วยนะครับ แต่ว่าคุณไม่เหมาะกับงานนี้หรอก ส่งมาเถอะครับ
คุณอัพครับ เดี๋ยวคุณช่วยแจ้งฝ่าย เอช อาร์ ด้วยนะครับว่าตอนนี้ทางบริษัทของเราอ่ะ ขาดแม่บ้านหนึ่งตำแหน่งและตอนนี้ เราก็ได้ผู้จัดการคนใหม่แล้วด้วย คุณช่วยมอบสิทธิในการดูแลโปรเจกต์ต่างๆให้เขาได้เลยนะครับ
ครับบอส
นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอคะ
โปรเจกต์เนี่ย คุณเป็นคนเขียนมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณอ่ะเป็นคนมีความสามารถจริงเลยนะครับผมอ่ะอยากให้คุณเข้ามาร่วมทีมแล้วต่อไปเนี่ยคุณก็จะได้ไม่ต้องโกหกแม่อีกต่อไปละ
เจ้านายพูดจริงเหรอคะ
จริงสิครับ เนี่ยเป็นเงินเดือนล่วงหน้าของคุณ คุณเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่คุณได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยอะ ขอบคุณที่เมตตาคนทำความสะอาดอย่างฉันนะคะ ฉันจะตั้งใจทำงานให้สมกับที่เจ้านายคาดหวังเลยค่ะขอบคุณจริงๆนะคะ
ถ้างั้นวันนี้คุณก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ ถ้าเราอยากได้รับสิ่งดีๆเราต้องรู้จักหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คนอื่นนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจปายวันวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ